สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนม ร้านเพชรมันตาเป็นร้านค้าออนไลน์ สินค้าทุกชิ้นสามารถนัดชมสินค้าได้ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ สินค้าชิ้นแรก แหวนเพชรยอดขนาด สามสิบสาม ตังพร้อมใบเซอร์ จี ไอ เอ เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สามจุดหนึ่ง กรัม เพชรยอดขนาด สามสิบสาม ตังเซอร์ จี ไอ เอ มีเลเซอร์ขอบตาม จี ไอ เอ Number J Color หรือน้ำ เก้าสิบสี่ ความสะอาดอยู่ที่ วี วี เอส ทู Cutting Polishing Symmetry อยู่ที่ Excellent Very Good Very Good ค่ะ หน้าเพชรขนาด สามสิบสาม ตังจะเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่จุดสี่ มิลนะคะ เพชรบริวาร สี่ เม็ด สิบสอง ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดสี่ห้า กะรัต แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ได้เพชรยอดเม็ดกลางขนาดใหญ่ถึง สามสิบสาม ตัง เป็นเพชรที่มีเลเซอร์ขอบตามหมายเลขของใบเซอร์ จี ไอ เอ ค่ะ บ่าข้างทำกระเปราะเป็นรูปหัวใจค่ะ งาน setting เรียบๆดูสวยหรู ด้วยการได้เพชรเม็ดใหญ่พร้อมใบเซอร์ไว้ครอบครองค่ะ ต่างหูมุกตุ้งติ้งประดับเพชรซีก เรือนทอง เก้าสิบ หนัก ยี่สิบสองจุดสอง กรัม ด้านล่างเป็นเพชรสีชา หก เม็ด รวม สามจุดห้าศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง สองจุดสาม คูณสูง เจ็ดจุดสาม เซน ราคา สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานโบราณนะคะ ทางร้านขายตามสภาพค่ะ ด้านล่างได้เพชรสีชาเม็ดใหญ่เจียระไนแบบเหลี่ยมสับปะรดหรือบิโอเลตคัทค่ะ ส่วนด้านบนทำเป็นรูปทรงดอกไม้และนำเพชรซีกมาประดับ ชิ้นงานขนาดใหญ่ใส่แล้วดูสวยเด่นสะดุดตาค่ะ เหมาะกับผู้ที่ชอบแต่งตัวและมีความมั่นใจค่ะ แหวนเพชรทรงโดม เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สี่จุดสี่ กรัม ประดับเพชรกุหลาบ ยี่สิบห้า เม็ด ยี่สิบห้า ตัง หน้าแหวนสูง ศูนย์จุดหก เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบสาม ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยที่ดูแล้วไม่เหมือนไม่ซ้ำใครค่ะ งานประดับเพชรไว้แน่นๆเต็มหน้าแหวนตรงส่วนที่ยกชูสูงขึ้นเป็นโดม งานมีเอกลักษณ์สวยดีค่ะ ต่างหูนิลหัวใจตุ้งติ้งทรงหยดน้ำ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เก้าจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชร ยี่สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดสี่สอง กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง ศูนย์จุดเจ็ด คูณสูง สี่จุดเจ็ด เซน ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่นำนิลมาวางประดับคู่กับเพชรค่ะ ความขาวของเพชรตัดกับความดำขลับของนิลได้สวยลงตัว ด้านล่างนำนิลมาเจียระไนเป็นทรงหยดน้ำแบบเหลี่ยมสับปะรด ทำให้การเล่นแสงของนิลดูดีในทุกมิติ การสวมใส่จิวเวลรี่ดีไซน์ต่างๆ สามารถทำนายบุคลิกภาพของผู้สวมใส่ได้ งานตุ้งติ้งชิ้นใหญ่ๆที่ดูเด่นแสดงถึงความมั่นใจของผู้สวมใส่ค่ะ แหวนเพชรลายตาราง เรือนทอง เก้าสิบ หนัก เจ็ดจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรน้ำ เก้าแปด สิบสอง เม็ด ศูนย์จุดสามหก กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ทำกระเปาะเป็นรูปทรงกลมและทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ฝังเพชรหุ้มทั้งหมด เป็นงานสไตล์เท่ๆ เหมาะกับผู้ที่ชอบงานจิวเวลรี่ดีไซน์ที่ดูไม่ซ้ำใครค่ะ ก้านแหวนมาค่อนข้างหนาถูกใจอย่าลืมเผื่อไซส์แหวนใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะคะ ชิ้นนี้เป็นงานเพชรสวยค่ะ และข้อดีของการฝังหุ้มคือไม่มีหนามเตย ใช้งานได้สะดวกไม่ต้องกังวลเรื่องหนามเตยเกี่ยวเสื้อผ้าค่ะ งานชิ้นนี้ก้านแหวนหนาหากปรับไซส์ไซส์ละ ห้าร้อย บาทนะคะ การสั่งซื้อแหวนคุณลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยว่าต้องการเบอร์อะไร หากปรับไซส์เรียบร้อยทางร้านจะถ่ายวิดีโอให้คุณลูกค้าชมความเรียบร้อยก่อนจัดส่งค่ะ ต่างหูนิหร่าสตาร์ประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบสองจุดสาม กรัม ประดับเพชร สิบหก เม็ด รวม ศูนย์จุดหกสี่ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดสาม คูณสูง สอง เซน ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้ได้พลอยเม็ดใหญ่ขึ้นสตาร์ งานพลอยเม็ดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นจี้ ต่างหูหรือหัวแหวน ใส่แล้วก็ดูโดดเด่นสะดุดตาค่ะ พลอยสีสวยหวานละมุนและประดับเพชรบนล่างขนาดเม็ดละ สี่ ตัง หน้างานใหญ่ใส่ประดับแล้วเต็มใบหูค่ะ แหวนโกเมนบ่าเพชร เรือนปาหะหนัก สามจุดแปด กรัม บ่าประดับเพชรทรงมาคีไล่ขนาด หก เม็ด รวม ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัต หน้าโกเมนสูง หนึ่งจุดสอง เซน แหวนเบอร์ สี่เก้า ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้นำโกเมนมาเจียระไนทรงมาคีค่ะ บ่าข้างประดับด้วยเพชรทรงมาคี ฝั่งละ สาม เม็ด และทำตัวเรือนบ่าข้างด้านหน้าเป็นแบบพ่นทรายค่ะ ปาหะคือทองโบราณนะคะ มีส่วนประกอบของเงินผสมทองค่ะ ชิ้นนี้เช็คเปอร์เซ็นต์ทองมามี ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นงานดีไซน์สวยที่ดูแล้วเป็นเอกลักษณ์ นานๆจะเห็นโกเมนถูกเจียระไนทรงมาคีและมาประดับเป็นหัวแหวน ยกชูสูงขึ้น บ่าประดับด้วยเพชรแฟนซีที่ขาวสวยค่ะ เหมาะกับผู้ที่ถูกโฉลกกับโกเมนหรือหาแหวนโกเมนไว้ใส่แก้เคล็ด และยังได้ความสวยงามประกอบร่วมด้วยค่ะ แหวนมุกบ่าเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หกจุดหก กรัม ประดับเพชร สิบ เม็ด ห้าสิบหก ตัง และ สามสิบสอง เม็ด เจ็ดสิบ ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร หนึ่งจุดสองหก กะรัต มุกขนาด เจ็ด มิล แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานมุกที่ประดับเพชรเยอะค่ะ บ่าข้างประดับเพชรแบบแน่นๆด้วยเทคนิคจิกไข่ปลา เพชรเล่นแสงส่องประกายวิบวับ ประชันกับความมันวาวของมุก เป็นงานที่สวยหรูดูดีค่ะ มุกเป็นอัญมณีอินทรีย์ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ การเก็บรักษามุกควรเก็บแยกกับอัญมณีชนิดอื่นเพื่อป้องกันมุกขูดขีดเป็นรอยค่ะ การเช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าชุบน้ำหมาดๆก็เพียงพอแล้วค่ะ แหวนทับทิมพม่าดีไซน์ดอกจิกไขว้ เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หกจุดเก้า กรัม ประดับทับทิมพม่าทรงกลม สิบแปด เม็ด หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดสอง คูณสูง สองจุดหนึ่ง เซน แหวนเบอร์ สี่เก้า ราคา สองหมื่นห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ทับทิมพม่าสีสวยค่ะ สีแดงสดบนตัวเรือนสีทอง เป็นงานพลอยดีไซน์สวยที่ใส่แล้วดูเต็มหน้านิ้วค่ะ ตัวเรือนมาในสภาพดี ก้านแหวนสวยสมบูรณ์และไม่หนานักค่ะ ใช้งานง่ายผ่านข้อนิ้วได้สะดวกค่ะ แนะนำติชมร้านค้าได้ทุกช่องทางการสื่อสารนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ